สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่การเจาะลึกเรื่องราวกันวันนี้นะคะ เราจะพาไปทำความรู้จักกับบุคคลสำคัญมากๆ รูปหนึ่งในพุทธศาสนาค่ะ ท่านคือพระมหากัสสปะเถระค่ะ
ครับผมเรื่องของท่านนี่น่าสนใจมากนะครับ มีหลายแง่มุมจริงๆ ตั้งแต่ชีวิตฆราวาสก่อนบวชจนบทบาทสำคัญมากๆ หลังจากที่พระพุทธเจ้าปรินิพพานไปแล้ว
ใช่ค่ะ วันนี้เราจะลองไล่เรียงเรื่องราวของท่านเหมือนฟังนิทานสนุกๆเลยนะคะ ให้เห็นภาพตั้งแต่ยังเป็นเด็กชาย จนกลายมาเป็นพระอรหันต์องค์สำคัญ ท่านพร้อมแล้วนะคะ เริ่มกันเลยค่ะ เรื่องเริ่มต้นที่เด็กชายคนหนึ่งชื่อว่าปิปผลิค่ะ ท่านเกิดในตระกูลพราหมณ์ที่ร่ำรวยมากๆเลยในแคว้นมคธ ทีนี้พอท่านอายุประมาณ 20 ปี พ่อแม่ก็อยากให้แต่งงานตามธรรมเนียมอะค่ะ
ครับ แต่ดูเหมือนว่าท่านปิปผลิเนี่ยไม่ได้อยากมีชีวิตคู่นะครับ คือตั้งใจไว้แล้วว่าพอหมดหน้าที่ดูแลพ่อแม่ก็จะออกบวชเลย
แต่พ่อแม่ก็ยังอยากให้แต่งงานอยู่ดีใช่ไหมคะ
ใช่ครับ ตามความเชื่อเรื่องสืบสกุลสมัยนั้นนะครับ ก็เลยรบเร้าท่านอยู่เรื่อย
ท่านปิปผลิก็เลยคิดอุบายขึ้นมานะคะ ฉลาดมากๆ คือไปจ้างช่างฝีมือดีที่สุดเลย หล่อหุ่นทองคำเป็นรูปผู้หญิงสวยมากๆ
ๆ ครับผม
แล้วก็บอกพ่อแม่ว่า เนี่ยถ้าหาผู้หญิงที่สวยเหมือนหุ่นทองคำนี้ได้เป๊ะๆนะ ถึงจะยอมแต่งงาน คือคงคิดว่าหาไม่ได้หรอกน่า
แต่ปรากฏว่าหาเจอครับพราหมณ์ที่ถูกส่งไปตามหาเนี่ยดันไปเจอหญิงสาวชื่อภัททกาปิลานีที่เมืองสาขละ สวยเหมือนหุ่นทองคำเปรียบเลยครับ
โห เหมือนบุพเพสันนิวาสเลยนะคะเนี่ย
จะว่าอย่างนั้นก็ได้ครับ แต่เรื่องมันพีคกว่านั้นอีก คือนางภัททกาปิลานีเองเนี่ยก็ไม่อยากแต่งงานเหมือนกันครับ ตั้งใจจะบวชเหมือนกันเลย
เอ้าแล้วคะ แล้วทำยังไงล่ะทีนี้
ต่างคนต่างก็แอบส่งจดหมายไปบอกอีกฝ่ายนะครับ ประมาณว่าคุณไปหาคนอื่นเถอะเราจะบวชอะไรทำนองนี้
ค่ะ
แต่ว่าคนส่งสารของทั้งสองฝ่ายเนี่ยมาเจอกันกลางทาง แล้วคงคุยกันว่า เอ๊ะผู้ใหญ่เขาอยากให้แต่งกันจังเลย ก็เลยตกลงกันเปลี่ยนเนื้อหาในจดหมายซะงั้น
ฮะ จริงเหรอคะ เปลี่ยนจากปฏิเสธเป็นอะไรคะ
ก็เปลี่ยนเป็นจดหมายแสดงความยินดีรักใคร่อยากแต่งงานด้วยอะไรแบบนั้นไปเลยครับ สุดท้ายก็เลยได้แต่งงานกัน
โอ้โหพล็อตเรื่องนี่เหลือเชื่อจริง ๆ ค่ะ แล้วชีวิตแต่งงานเป็นยังไงคะเนี่ย
ก็เป็นชีวิตคู่ที่ไม่เหมือนใครเลยครับ คืออยู่บ้านเดียวกัน แต่ก็เหมือนเป็นเพื่อนร่วมอุดมการณ์มากกว่าสามีภรรยา ไม่เคยแตะเนื้อต้องตัวกันเลยนะครับ ตอนนอนก็มีพวงดอกไม้วางคั่นกลางไว้ตลอด
โห รักษาพรหมจรรย์เคร่งครัดมาก แสดงว่าเป้าหมายเรื่องบวชนี่ชัดเจนมากๆ ทั้งคู่เลยนะคะ
ใช่ครับ ชัดเจนมากๆ แม้จะยังอยู่ในสถานะฆราวาสแต่ใจก็คือเตรียมพร้อมจะไปทางธรรมตลอดเวลา
แล้วก็มีเหตุการณ์สำคัญที่เป็นจุดเปลี่ยนเกิดขึ้นใช่ไหมคะ
ครับ วันหนึ่งท่านปิปผลิออกไปตรวจดูที่นา ก็เห็นชาวนากำลังไถนาอยู่ และก็มีฝูงนกบินลงมาจิกกินพวกหนอนพวกไส้เดือนที่มันถูกไถขึ้นมานะครับ
ค่ะ
ท่านเห็นภาพนั้นแล้วแบบ รู้สึกสังเวชใจขึ้นมาอย่างแรงเลยครับ คือเห็นการเบียดเบียนกันของสัตว์โลก
ท่านคิดยังไงต่อคะ
ท่านก็เลยถามคนรับใช้ที่ไปด้วยกันนะครับว่า บาปที่สัตว์พวกนี้ตายเพราะการทำนาของเราเนี่ย มันตกอยู่ที่ใคร คนรับใช้ก็ตอบตามตรงเลยครับว่า ตกอยู่ที่นายท่านขอรับ
คำตอบนี้คงกระแทกใจท่านน่าดูเลยนะคะ
ใช่ครับ เหมือนเป็นการยืนยันความคิดที่ท่านมีอยู่แล้วว่า แค่ใช้ชีวิตปกติทำมาหากิน มันก็ยังหนีไม่พ้นการสร้างบาปเลย แล้วถ้าต้องเวียนว่ายตายเกิดไปเรื่อยๆแบบนี้ มันจะไปจบที่ไหนกัน
ก็เลยตัดสินใจแน่วแน่เลย
ครับ กลับถึงบ้านปุ๊บ ก็บอกภรรยาเลย คือนางภัททกาปิลานี ว่าท่านจะออกบวชแล้วนะ
แล้วนางภัททกาปิลานีว่ายังไงคะ
น่าทึ่งมากครับ คือนางภัททกาปิลานีก็คิดเรื่องนี้อยู่แล้วเหมือนกัน พอท่านปิปผลิพูดปุ๊บ ท่านก็ตอบตกลงทันทีเลย บอกว่าก็รออยู่เหมือนกัน พร้อมจะบวชเดี๋ยวนี้เลย
โอ้โห ใจตรงกันขนาดนี้เลย ทั้งสองท่านก็เลยสละสมบัติทั้งหมดเลยเหรอคะ ทรัพย์สินน่าจะเยอะมากนะคะจากสองตระกูลใหญ่
ครับ บริจาคหมดเลยครับ แล้วก็ปรงผม นุ่งห่มผ้าที่ย้อมด้วยน้ำฝาด หรือที่เรียกว่าผ้ากาสายะ ซึ่งเป็นสีจีวรของนักบวชสมัยนั้นนะครับ แล้วก็เดินออกจากคฤหาสน์เลย มุ่งหน้าบวชอุทิศแด่พระอรหันต์ในโลก
เป็นการตัดสินใจที่ ต้องเด็ดเดี่ยวมากๆเลยนะคะ ทิ้งทุกอย่างเลย
สุดยอดครับ ต้องใช้กำลังใจมหาศาลจริง ๆ แต่ทั้งคู่ก็คือมุ่งมั่นไปในทางเดียวกัน
แล้วก็มีเรื่องเล่าต่อว่า พอเดินมาถึงทางแยก ทั้งสองท่านก็มองหน้ากัน แล้วก็ตัดสินใจแยกทางกันเดิน ทั้งปิปผลิไปทางขวา นางภัททกาปิลานีไปทางซ้าย
ครับผม ซึ่งนางภัททกาปิลานีต่อมา ก็ได้บวชเป็นภิกษุณีแล้วก็บรรลุอรหันต์เช่นกันครับ
ค่ะ แล้วตอนที่แยกทางกันนี่เอง มีอะไรเกิดขึ้นนะคะ
ใช่ครับ วินาทีที่แยกทางกันนั่นเอง แผ่นดินก็ไหวครับ
โอ้โห แผ่นดินไหวเลย
ครับ ในพุทธประวัติเนี่ย การเกิดแผ่นดินไหว มักจะบ่งบอกถึงเหตุการณ์ที่สำคัญมากๆ หรือการกระทำที่มีบุญบารมี มีพลังใจยิ่งใหญ่ เหมือนเป็นสัญญาณว่าแผ่นดินรับรู้และอนุโมทนาในการสละครั้งใหญ่นี้ครับ
หลังจากท่านปิปผลิออกเดินรางบวชด้วยตัวเองแล้วเนี่ยนะคะ ไปได้7วัน พอวันที่8ก็ได้พบกับพระพุทธเจ้า
ครับผม พระพุทธเจ้ากำลังประทับอยู่ใต้ต้นไทรใหญ่ชื่อพหุปุตตะนิโครธครับ อยู่ระหว่างเมืองราชคฤห์กับนาลันทา
อันนี้คือบังเอิญเจอหรือว่ายังไงคะ
จริง ๆ ไม่เชิงบังเอิญซะทีเดียวครับ คือพระพุทธเจ้าท่านทรงทราบด้วยพระญาณอยู่แล้วว่าท่านปิปผลิกับภรรยาเนี่ยสละเรือนออกบวชโดยมีพระองค์เป็นเป้าหมาย พระองค์ก็เลยเสด็จมารอรับท่านปิปผลิโดยเฉพาะเลยครับ
โห ทรงพระเมตตามากเลยนะคะ พอท่านปิปผลิเห็นพระพุทธเจ้าครั้งแรกเป็นยังไงคะ
เกิดความเลื่อมใสศรัทธาแบบท่วมท้นเลยครับ เห็นพระลักษณะงดงามมีรัศมีเปล่งปลั่ง ก็ตรงเข้าไปกราบถวายบังคมเลย แล้วก็ประกาศตนว่า พระผู้มีพระภาคเจ้าคือศาสดาของข้าพระองค์ ข้าพระองค์คือสาวก
ค่ะ แล้วพระพุทธเจ้าก็ทรงรับเป็นสาวกเลยใช่ไหมคะ
ครับ พระองค์ทรงประทานการอุปสมบทให้ด้วยวิธีที่พิเศษมากๆครับ เรียกว่า โอวาทปฏิคหานุปสมปทา
ชื่ออาจจะยากนิดนึงนะคะ มันคืออะไรคะ
คือเป็นการรับเข้าเป็นภิกษุด้วยการให้โอวาท3ข้อครับ เป็นวิธีที่พระพุทธเจ้าจะประทานให้โดยตรงเลย กับผู้ที่มีบารมีมากพอ มีความพร้อมที่จะบรรลุธรรมได้เร็ว ไม่ต้องผ่านพิธีสงฆ์ตามปกติ
อ๋อ ค่ะ แล้วโอวาท3ข้อนั้นมีอะไรบ้างคะ
ข้อแรกคือให้มีความละอาย หรือหิริ และก็ความเกรงกลัว หรือโอตัปปะ ต่อบาปอกุศลอย่างแรงกล้า ทั้งต่อหน้าและลับหลังเลยนะครับ โดยเฉพาะในหมู่เพื่อนภิกษุด้วยกัน ข้อ 2 คือให้ตั้งใจฟังธรรมที่ดีงาม แล้วก็น้อมไปคิดพิจารณาด้วยความใส่ใจมากๆครับ แล้วก็ข้อ 3 คือให้มีสติระลึกถึงร่างกายอยู่เสมอ หรือที่เรียกว่ากายคตาสติครับ พิจารณาร่างกายตามเป็นจริง
พอรับโอวาท3ข้อนี้ท่านปิปผลิก็กลายเป็นพระภิกษุโดยสมบูรณ์เลย ได้ชื่อใหม่ว่าพระมหากัสสปะ
ถูกต้องครับ แล้วจากนั้นท่านก็แสดงความเคารพอย่างสูงเลยนะครับ เอาผ้าสังฆติหรือผ้าพาดบ่าของท่าน ซึ่งคงเป็นผ้าเนื้อหยาบๆที่หามาตอนออกบวชใหม่ๆนะครับ มาปูถวายให้พระพุทธเจ้าประทับนั่ง
ค่ะ แล้วก็เกิดเรื่องพิเศษขึ้นอีกใช่ไหมคะ
ใช่ครับ เป็นเหตุการณ์ที่สุดยอดมากๆอีกครั้ง คือพระพุทธเจ้าทรงแสดงความเมตตา แล้วก็เหมือนทรงยอมรับในคุณธรรมของพระมหากัสสปะอย่างสูงเลย โดยการประทานผ้าบังสกุลที่พระองค์ทรงใช้อยู่ให้กับพระมหากัสสปะ
ผ้าบางสุกุลนี่คือผ้าเก่าๆที่คนเขาทิ้งแล้วใช่ไหมคะ
ครับ เป็นจีวรที่พระองค์ทรงหาผ้าเก่าตามป่าช้า มาซัก มาย้อม มาเย็บใช้เองนะครับ การที่พระพุทธเจ้าประทานจีวรที่ทรงใช้แล้วให้สาวกเนี่ยไม่เคยมีมาก่อนเลยครับ ถือเป็นเกียรติสูงสุดจริง
โห ไม่เคยมีมาก่อน
ๆ เพราะเหตุนี้แหละครับ แผ่นดินก็เลยไหวสะเทือนอีกครั้ง
โอ้โห ครั้งที่2แล้วนะคะ
ครับ เป็นการประกาศก้องถึงความสำคัญมากๆ พระมหากัสสปะเองก็ซาบซึ้งในพระมหากรุณาธิคุณนี้มาก รู้สึกเหมือนกับว่าได้รับมอบหมายให้เป็นธรรมทายาทโดยตรงเลยครับ
แล้วหลังจากบวชท่านก็ปฏิบัติธรรมอย่างเข้มข้นเลยสิคะ
ครับ ด้วยพื้นฐานจิตใจที่ดีอยู่แล้ว บวกกับโอวาทที่ได้รับมา ท่านปฏิบัติอย่างจริงจังมาก แค่ 8 วันหลังจากบวชครับ ท่านก็ได้บรรลุเป็นพระอรหันต์เลย
โห เร็วมากเลยค่ะ 8 วันเท่านั้นเอง
ทีนี้พอพูดถึงพระมหากัสสปะเนี่ยภาพจำที่ชัดเจนมากๆอีกอย่างก็คือเรื่องการเป็นเลิศด้านการถือธุดงค์ครับ
ธุดงค์นี่คืออะไรนะคะ พอจะอธิบายง่ายๆได้ไหมคะ
ครับ ธุดงค์แปลว่าองค์คุณเครื่องขจัดกิเลส พูดง่ายๆก็คือข้อปฏิบัติที่เข้มงวดเป็นพิเศษนะครับ เป็นข้อปฏิบัติที่พระภิกษุสมัครใจทำเพิ่มขึ้นมา เพื่อขัดเกลาตัวเองให้อยู่ง่าย กินง่าย ไม่ติดในลาภยศสรรเสริญ หรือความสะดวกสบายต่างๆ
อ๋อค่ะ แล้วพระมหากัสสปะท่านเน้นข้อไหนเป็นพิเศษคะ
ท่านยึดมั่นมากๆ โดยเฉพาะ 3 ข้อนี้ครับ ถือเป็นหลักประจำตัวท่านเลย คือ 1. ใช้แต่ผ้าบังสุกุล ก็คือไม่รับจีวรดีๆ จากชาวบ้านเลยครับ จะไปหาผ้าเก่า ผ้าเปื้อนฝุ่นที่คนเขาทิ้งแล้ว มาซัก มาเย็บ มาย้อมใช้เอง
ค่ะ
2. คือเที่ยวบิณฑบาตเป็นประจำ ไม่รับนิมนต์ไปฉันตามบ้าน เพื่อจะได้โปรดสัตว์แบบไม่เลือกชั้นวรรณะ แล้วก็ฝึกตนให้ฉันตามมีตามได้จริงๆ
ค่ะ ข้อ 3ล่ะคะ
3. คืออยู่ป่าเป็นประจำครับ ไม่อยู่ในวัดหรือใกล้หมู่บ้านเพื่อความสงบเหมาะกับการภาวนา
โห เข้มงวดมากๆเลยนะคะ
ครับ แล้วต่อมาเนี่ยท่านก็ถือครบทั้ง 13 ข้อเลยนะครับ อย่างเคร่งครัดตลอดชีวิตไม่เคยละเว้นเลยแม้จะแก่ชราภาพมากแล้วก็ตาม ด้วยความมั่นคงแบบนี้แหละครับ พระพุทธเจ้าถึงกับยกย่องท่านให้เป็นเอตัตถคะ
เอตทัคคะคือ
คือผู้เป็นเลิศกว่าภิกษุทั้งหลาย ในด้านการถือธุดงค์แล้วก็การสรรเสริญคุณของธุดงค์ครับ
มีเรื่องเล่าด้วยใช่ไหมคะ ที่พระพุทธเจ้าเคยตรัสให้ท่านพักผ่อนบ้าง
ใช่ครับ น่าประทับใจมาก คือครั้งหนึ่งพระพุทธเจ้าเห็นพระมหากัสสปะแก่มากแล้ว จีวรผ้าบังสุกุลมันก็หนักนะครับ การปฏิบัติแบบนี้ก็คงลำบาก ก็เลยตรัสด้วยความเมตตาว่า กัสสปะ เธอก็แก่แล้วนะ พักบ้างเถอะ รับจีวรดีๆจากชาวบ้านบ้างก็ได้ รับนิมนต์ไปฉันข้าวตามบ้านบ้างก็ได้นะ อยู่ใกล้วัดใกล้หมู่บ้านบ้างก็ได้นะ
แล้วท่านตอบว่ายังไงคะ
ท่านก็กราบทูลตอบอย่างนอบน้อม แต่ก็หนักแน่นนะครับว่า ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ การถือธุดงค์แบบนี้แหละคือความสุข คือประโยชน์ของข้าพระองค์ และที่สำคัญคือ ทำไปเพื่อเป็นแบบอย่าง เป็นกำลังใจให้พระรุ่นหลังๆ ได้เห็นและปฏิบัติตาม เพื่อพระศาสนาจะได้เจริญสืบไป
โอ้โห คิดถึงส่วนรวมด้วย
ครับ พอพระพุทธเจ้าได้ฟังเหตุผลแบบนี้ที่มีประโยชน์ทั้งต่อตัวเองและผู้อื่น พระองค์ก็ทรงอนุโมทนาเลยครับ ตรัสว่า สาธุสาธุกัสสปะ ดีแล้ว เธอทำเพื่อประโยชน์สุขของคนหมู่มาก เพื่ออนุเคราะห์โลก ถือต่อไปเถิด
สุดยอดเลยค่ะ ความเคร่งครัดของท่านนี่เองที่สร้างบารมีให้ท่านมากๆเลยนะคะ
ใช่ครับ มันไม่ใช่แค่ขัดเกลาตัวท่านเอง แต่มันสร้างความน่าเชื่อถือ ความศรัทธาซึ่งสำคัญมากๆสำหรับบทบาทของท่านในเวลาต่อมาครับ
ซึ่งก็นำมาสู่บทบาทสำคัญที่สุดอีกอย่างของท่านเลยนะคะ คือหลังจากที่พระพุทธเจ้าเสด็จดับขันธปรินิพพานไปแล้ว
ครับ เรื่องเกิดขึ้น 7 วันหลังจากนั้นเลยครับ ตอนนั้นพระมหากัสสปะกำลังเดินทางกับลูกศิษย์จากเมืองปาวา จะไปเมืองกุสินารา ก็ได้ทราบข่าวที่น่าเศร้านี้
พระรูปอื่นๆที่ยังไม่ได้บรรลุธรรมก็คงเสียใจร้องไห้กันใหญ่เลยสิคะ
ใช่ครับ พระที่เป็นปุถุชนก็ร้องไห้คร่ำครวญกัน แต่ท่ามกลางความโศกเศร้านั้นเอง มีพระภิกษุแก่รูปหนึ่ง ชื่อสุภัททะ ท่านบวชตอนแก่แล้วนะครับ กลับพูดอะไรบางอย่างออกมา
ท่านสุภัททะพูดว่าอะไรเหรอคะ ฟังดูไม่ดีเลย
ท่านพูดกับพระรูปอื่นๆ ประมาณว่า พอเถอะท่านผู้มีอายุ อย่าร้องไห้ไปเลย พวกเราน่ะ พ้นดีแล้วจากพระพุทธเจ้าที่คอยบอกว่า อันนี้ควรทำอันนี้ไม่ควรทำ ต่อไปนี้เราอยากทำอะไรก็ทำไม่อยากทำอะไรก็ไม่ต้องทำไม่มีใครมาคอยจ้ำจี้จ้ำไชแล้ว
โอ้โห พูดแบบนี้ออกมาได้ยังไงคะเนี่ย ไม่เหมาะสมมากๆเลย
ใช่ครับ คำพูดนี้ทำให้พระมหากัสสปะตกใจ แล้วก็สังเวชใจอย่างแรงเลยครับ ท่านคิดเลยว่า นี่ขนาดพระศาสดาเพิ่งปรินิพพานไปแค่ 7 วันนะ ยังมีคนคิดจะบิดเบือนพระธรรมวินัยขนาดนี้ ถ้าปล่อยไว้นานไป พวกอลัชชี คือพวกที่ไม่ละอาย อาจจะยิ่งกำเริบทำให้คำสอนดีๆ เสื่อมไป พระวินัยก็อาจจะหายไปได้
ความกังวลนี้เองสินะคะ ที่ทำให้ท่านต้องทำอะไรสักอย่าง
ถูกต้องครับ ด้วยความเป็นห่วงพระศาสนาอย่างยิ่ง ท่านก็เลยเห็นว่าต้องรีบรวบรวมคำสอน รวบรวมพระวินัยที่พระพุทธเจ้าบัญญัติไว้ ให้มันเป็นหลักเป็นฐานชัดเจน ก่อนที่มันจะคลาดเคลื่อน หรือถูกตีความผิดๆไป ท่านก็เลยเป็นผู้ริเริ่มเสนอให้มีการทำสังคายนาครับ
สังคายนาคือการประชุมเพื่อรวบรวม ตรวจสอบ แล้วก็ท่องจำพระธรรมวินัยให้ตรงกันเป็นครั้งแรกใช่ไหมคะ
ใช่ครับ เป็นครั้งแรกเลย การเตรียมงานก็รอบคอบมากครับ ท่านคัดเลือกพระอรหันต์ที่แตกฉานในคำสอน เคยฟังจากพระพุทธเจ้าโดยตรงจำแม่นๆจำนวน 500 รูป
ค่ะ มีใครบ้างคะที่สำคัญ
ตอนแรกคัดมา 499 รูปนะครับ เหลือไว้รูปหนึ่งคือพระอานนท์ เพราะตอนนั้นท่านยังไม่บรรลุอรหันต์ แต่พอเช้าวันที่จะเริ่มทำสังคายนา พระอานนท์ก็บรรลุพอดี ก็เลยครบ 500 รูปพอดีครับ
อ๋อค่ะ แล้วไปประชุมกันที่ไหนคะ
ประชุมกันที่ถ้ำสัตตปันนคูหา ใกล้ๆเมืองราชคฤห์ครับ โดยมีพระเจ้าอชาตศัตรู กษัตริย์แคว้นมคธ เป็นผู้อุปถัมภ์การสังคายนาครั้งนี้
แล้วในการประชุมใครทำหน้าที่อะไรบ้างคะ
ก็จัดระบบกันอย่างดีครับ พระมหากัสสปะท่านเป็นประธานสงฆ์และก็เป็นผู้ซักถามเนื้อหา ทั้งพระธรรมและพระวินัยเลยครับ ส่วนพระอุบาลีเถระ ซึ่งพระพุทธเจ้ายกย่องว่าเก่งสุดเรื่องพระวินัย ท่านก็เป็นผู้ตอบคำถามเกี่ยวกับข้อปฏิบัติ หรือพระวินัยปิฎก
ค่ะ แล้วพระอานนท์ล่ะคะ
พระอานนท์ซึ่งเป็นคนที่อยู่ใกล้ชิดพระพุทธเจ้ามากที่สุด ได้ฟังธรรมเยอะที่สุด ท่านก็ทำหน้าที่ตอบคำถามเกี่ยวกับคำสอนต่างๆ ครับ ก็คือส่วนที่เป็นพระสูตรกับพระอภิธรรม
ใช้เวลานานไหมคะ กว่าจะรวบรวมกันเสร็จ
ใช้เวลาทั้งหมด 7 เดือนเต็มๆเลยครับ กว่าจะรวบรวมตรวจทาน แล้วก็จัดหมวดหมู่พระธรรมวินัยทั้งหมดให้สมบูรณ์ได้
และนี่ก็คือจุดเริ่มต้นที่มาของพระไตรปิฎกที่ชาวพุทธเราใช้ศึกษาเรียนรู้กันมาจนถึงทุกวันนี้เลยนะคะ เป็นมรดกที่ล้ำค่ามากๆ ที่พระมหากัสสปะและพระอรหันต์ทั้ง 500 รูป ท่านช่วยกันรักษาไว้ให้เรา
เป็นคุณูปการที่ยิ่งใหญ่มากๆจริง ๆ ครับ ถ้าไม่มีการสังคายนาครั้งนั้นคำสอนก็อาจจะกระจัดกระจาย หรือถูกบิดเบือนไปจนเราอาจจะไม่มีโอกาสได้ศึกษาคำสอนที่ค่อนข้างสมบูรณ์เหมือนทุกวันนี้ก็ได้ครับ
หลังจากภารกิจสำคัญครั้งประวัติศาสตร์นี้เสร็จสิ้นแล้ว ชีวิตของพระมหากัสสปะเป็นอย่างไรต่อคะ
ท่านก็ยังคงดำเนินชีวิตสมณะตามแบบฉบับของท่านครับ คือถือธุดงค์อย่างเคร่งครัดเหมือนเดิมพำนักอยู่ตามป่าเขาบำเพ็ญเพียรภาวนา ต่อไปเรื่อยๆ จนกระทั่งท่านอายุได้ 120 ปีครับ ท่านก็ได้ดับขันธปรินิพพานไปอย่างสงบ ณ ระหว่างภูเขาสามลูก ชื่อกุกุตตสัมปาตปัทพจน์ใกล้ๆเมืองราชคฤห์นั่นแหละครับ
นี่ก็เป็นเรื่องราวชีวิตที่น่าอัศจรรย์จริง ๆ นะคะ ของพระมหากัสสปะ จากลูกมหาเศรษฐี สู่การสละครั้งยิ่งใหญ่ การปฏิบัติธรรมอย่างเข้มข้นสูงสุด แล้วก็การเป็นเสาหลักค้ำจุนพระพุทธศาสนาหลังพุทธปรินิพพาน
ครับ มีประเด็นที่น่าสนใจให้เราคิดต่อนะครับ คือเราจะเห็นว่าความมุ่งมั่น ความเด็ดเดี่ยว แล้วก็การยึดมั่นในหลักการปฏิบัติที่ดีงามมากๆของท่านเนี่ย แม้บางอย่างจะดูเป็นเรื่องส่วนตัว อย่างการถือธุดงค์ใช่ไหมครับ แต่มันกลับส่งผลต่อส่วนรวมอย่างมหาศาลเลย คือมันสร้างความน่าเชื่อถือ สร้างบารมี จนทำให้ท่านสามารถเป็นผู้นำในการสังคายนาครั้งสำคัญนั้นได้สำเร็จ มันแสดงให้เห็นถึงพลังของการกระทำที่แน่วแน่และต่อเนื่องจริง ๆ ครับ
เป็นแง่คิดที่ดีมากๆเลยค่ะ อาจจะทำให้เราได้ย้อนมองตัวเองนะคะ ว่ามีอะไรที่เรายึดมั่นปฏิบัติอย่างจริงจัง เพื่อเป้าหมายที่ดีงามเหมือนอย่างที่พระมหากัสสปะท่านได้ทำให้ดูเป็นแบบอย่างบ้างไหมสำหรับวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณสำหรับการติดตามเรื่องราวดีๆ ที่เรานำมาฝากกันนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ